ของ Solo Homestead นะครับมาทับไว้หัวตรงนี้ครับนะฮะเสร็จแล้วตรงนี้เขาจะเป็นยางยืดทำการอ้อมเชือกด้านบนนะที่ใช้คู่กับ Solo Homestead TC นะครับห้องนอน 1 ห้องแล้วก็จะมีเป็นห้องนั่งเล่นไว้ทำกิจกรรมทำนู่นทำนี่อาจจะไปกางเดี่ยวๆเป็นบังเกอร์เป็นอะไรพวกนี้ สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Full Camp วันนี้เรามีสินค้าจากแบรนด์ OneTigris มานำเสนออีกหนึ่งรุ่นครับ ชื่อรุ่นว่า Solo Dark Shadow TC ครับ ก่อนที่เราจะไป set up กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูขนาดจัดเก็บกันก่อนนะครับขนาดจัดเก็บจะมีความยาวอยู่ที่ 45 เซนติเมตรครับและหน้ากว้างอยู่ที่ 20 เซนติเมตรครับความสูงจะอยู่ที่ 22 เซนติเมตรครับเดี๋ยวเราไปเช็คอุปกรณ์ภายในกันเลยครับก็จะมีเป็นสมอทั้งหมด 10 ต้นและจะมีเป็นเชือก 4 เส้นแล้วก็จะเป็นตัว Solo Dark Shadow ครับเดี๋ยวเราไปเริ่ม set up กันเลยครับ อันดับแรกเราก็กางตัว Dark Shadow นะให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อน เราจะเอาซิปคู่หน้าเป็น center นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ด้านหน้าตรงนี้ เมื่อเราได้ แบบนี้แล้ว เราก็จะเอามุมครับตรงนี้เขาจะเป็นรูตาไก่นะ เอารูตาไก่ตรงนี้นะครับขึ้นไปเสียบกับเสาด้านบนก็ทำการ ยกเสาขึ้นนิดนึงเตะออกนะครับ เราจะเอาตัว Dark Shadow เนี่ยใส่เข้าไปที่เสาก่อนนะ แล้วเราก็เอาตัว Awning ของ Solo Homestead นะครับมาทับไว้ เราก็เอาเสาเขากลับมาที่เดิมนะโอเคทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลย ชึบ จากนั้นครับเราก็เอาปีกด้านข้างตรงนี้ครับไปใส่กับตัว หัวตรงนี้ครับนะฮะเสร็จแล้วตรงนี้เขาจะเป็นยางยืดครับยืดได้ แล้วเราก็นำตัวนี้ครับมาเกี่ยวกับสมอบกตรงชายล่างตรงนี้นะ ด้านข้างตรงนี้นะครับตรงเสาจุดค้างหมูของ Solo Homestead นะตัว Dark Shadow เนี่ยเขาจะมีเป็นตีนตุ๊กแกมาให้เราก็ทำการล็อกไว้กับเสา ด้านล่างก็เหมือนกันเขาก็จะมีให้1จุด ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน จากนั้นครับเราก็จะมาดึงตัวด้านหน้าตัวด้านหน้าตรงนี้เราก็จะตอกฝั่งที่มีตัวเร่งเชือกนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน จากนั้นครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาดึงด้านข้างครับด้านข้างเขาก็จะมีจุดให้เราดึงไงเราก็ดึงออกมา โอเค เหมือนกันทั้งสองข้างเลย สังเกตตัว Snow Skirt ของตัว Dark Shadow นะครับเขาจะมีเป็นตัวกิ๊บแบบนี้ครับมาให้เราเราก็ทำการอ้อมเชือกด้านบนนะ เพื่อมาติดตัว นี่แล้วเราก็เล็ง ทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลยพอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาไล่ดึงเชือกตามมุมต่างๆนะครับให้ตัว Dark Shadow เนี่ยมีความตึงมากขึ้น ถ้าเขาองศาไม่ได้เราก็ย้ายให้เขานะเราก็ค่อยๆปรับองศาเขาไปเรื่อยๆเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับกับการ set up เจ้า Solo Dark Shadow ครับที่ใช้คู่กับ Solo Homestead TC นะครับ ขนาดของเจ้า Solo Dark Shadow นะครับ ก็จะมีหน้ากว้างอยู่ที่2เมตร52เซนติเมตรครับ แล้วก็ยาวออกมาจาก Solo Homestead นะครับ อยู่ที่2เมตร16เซนติเมตรครับ แล้วก็ส่วนสูงเนี่ยจะอยู่ที่1เมตร60เซนติเมตรครับ material ในการผลิตก็จะเป็นผ้า TC นะครับ เป็นผ้าโพลี cotton เป็นผ้า cotton 35%แล้วก็จะมีเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์อีก 65%ครับ ตัว Dark Shadow ก็สามารถขึ้น awning ด้านหน้าได้ครับ เดี๋ยวเราไปขึ้น awning กันก่อนเลย เราจะได้เข้าไปทัวร์ภายในกันนะ เชือกในชุดที่เขาแถมให้นะครับ เราก็จะนำมาผูกติดกับตรงนี้ ตัวเสาเราก็ไม่ต้องดึงไกลมากนะครับ เราก็ดึงใกล้ๆก็พอให้เรามีจุดรั้งนิดนึง โอเค ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน โอเค เรียบร้อยฮะ ตามจุด snow skirt นะครับ เขาก็จะมีเป็นจุดเก็บมาให้เราแบบนี้นะ เผื่อเราไม่ชอบเราก็ม้วนๆขึ้นไปได้ เขาก็จะมีเป็น ที่จัดเก็บให้เราอยู่ทุกมุมเลย คุณลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้ Solo Homestead อยู่นะครับ แล้วรู้สึกว่าตัว awning ที่แถมมากับตัวเต็นท์เนี่ยเรายังใช้สอยไม่เพียงพอนะเขาให้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะประมาณ2เมตร16เซนนะครับ ตัว Dark Shadow เนี่ยก็จะอารมณ์คล้ายๆกับเต็นท์ two room มีเป็น 2 ห้องครับ เป็นห้องนอน 1 ห้อง แล้วก็จะมีเป็นห้องนั่งเล่น ไว้ทำกิจกรรมทำนู่นทำนี่นะครับ เพิ่มอีก 1 ห้อง แล้วก็ตัว Dark Shadow นะครับเขาไม่จำเป็นจะต้องอิงกับตัว Solo Homestead ก็ได้นะ อาจจะไปกางเดี่ยวๆ เป็นบังเกอร์ เป็นอะไรพวกนี้สามารถกางได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการจัดเก็บกันครับ ไปเลย let's go ถอดเสาด้านหน้าก่อนเลยครับ แล้วเราก็ทำการรูดซิปได้เลยฮะ ปิดเราก็มาเริ่มปลดตามจุดต่างๆ ที่เราล็อกไว้นะ เราก็เริ่มถอนสมอครับ ผมจะค้างตัวที่เกี่ยวไว้กับตัวเสา awning ด้านหน้าของ Solo Homestead นะ เมื่อได้ในลักษณะนี้แล้ว เราก็จะมาปลด ที่ติดอยู่กับตัวเสาฮะโดยการยกเสาขึ้นนิดนึง เอียงเข้าไปหาตัวเต็นท์ครับแล้วก็ปลดออกให้เหลือแค่ตัว Solo Homestead ก็พอ ครั้งนี้เราก็ปลดเหมือนกัน เราจะเอาซิปด้านหน้านะครับเป็น center ขึงให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ จากนั้นครับเราก็จะพับตัวปีกด้านข้างนะ เข้าไปด้านใน จากนั้นครับเราก็ นำกระเป๋าเขาครับมาทาบนะ เราจะพับทั้งหมดเท่าไหร่ผมก็จะพับฝั่งนี้ทบ จากนั้นเราก็พับเข้าหากันประมาณ 80% ให้เหลือไว้ 20% นะครับม้วนเลย เราก็นำตัวถุงผ้าเขานะครับมาคลุม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการจัดเก็บเจ้า Solo Dark Shadow ครับ จบกันลงไปแล้วนะครับ กับการรีวิวเจ้าห้องเสริมสำหรับ Solo Homestead นะครับ หรือ Dark Shadow ของเรานั่นเองครับ คุณลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากเป็นเจ้าของนะครับ ก็สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามกันได้ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ